นักท่องเที่ยวแห่กันอวดมาร์ชเมลโล่ไทยค่ะ ของฝากยอดฮิต จนสื่อต่างชาติเนี่ยถึงกับเชียร์นะคะ ว่าเป็นของอร่อยที่ห้ามพลาดค่ะ สมกับเป็นไทยแลนด์แดนอาหารโลกจริงๆค่ะ ขนมหน้าตาแปลกๆนะคะที่ชาวต่างชาติเนี่ยแห่กันซื้อเป็นของฝากค่ะ จนเว็บต่างชาติเขาแนะนำนะคะว่าพลาดไม่ได้ถ้ามาเมืองไทย แม้แต่คนไทยหลายคนยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะมาจากเว็บไซต์ข่าวออนไลน์นะคะ จากทางฝั่งเวียดนามเขาค่ะ เขาก็ได้แนะนำขนมที่ควรลิ้มลองเมื่อมาเยือนเมืองไทยค่ะ รวมทั้งควรที่จะซื้อติดไม้ติดมือ เป็นของขวัญของฝากกลับไปให้คนทางบ้านนะคะ ซึ่งคนไทยเราเองเนี่ยเรียกมันว่าขนมกาละแมรามันค่ะ โดยเว็บไซต์ดังกล่าวค่ะ ก็บอกว่าขนมหลายอย่างเลยจากประเทศไทยเนี่ยกำลังฮอตฮิตมาพักใหญ่ๆแล้วนะที่เวียดนามเนี่ย แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยผู้คนต่างเดินทางมาที่ประเทศไทย แล้วก็พากันถ่ายรูปอวดขนมที่มีเอกลักษณ์พิเศษมากๆ นั่นก็คือขนมกะละแมที่ถูกห่อด้วยกาบหมาก มันมีชื่อเรียกว่าขนมกะละแมรามัน โดยยังให้ข้อมูลอีกนะคะว่าขนมกะละแมรามันเนี่ยคือขนมที่มันคล้ายๆกับมัชเมลโล่นะคะ ซึ่งคนเวียดนามหลายคนเนี่ยเขาก็เรียกมันว่ามัชเมลโล่ไปเลยค่ะมัชเมลโล่ไทยอะไรแบบนี้นะคะ มันถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ห่อด้วยกาบหมากบรรจุกันแบบสดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ ปกติเนี่ยแพ็คหนึ่งเนี่ยก็จะมีประมาณ 20 ชิ้นนะคะ ราคาเนี่ย 200,000 ดองเลยค่ะ ก็คือประมาณ 270 บาทนะคะ หรือว่าอาจจะถูกแพงกว่านี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ขายหรือว่าแบรนด์ของสินค้านั้นๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้ราคาประมาณ 270 เนี่ยมันก็ถือว่าสูงแหละคุณผู้ชม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยยังคงหลงไหลในขนมชนิดนี้มากๆค่ะ แล้วก็ยินดีจ่ายด้วยนะเพื่อซื้อกลับบ้านแม้ว่ามันจะแพงก็เถอะ ซื้อไปหลายสิบห่อค่ะ เพราะว่ามันหาซื้อที่ไหนไม่ได้นั่นเอง จากประสบการณ์ของหลายคนนะคะที่เดินทางมาประเทศไทย ขนมกะละแมรามันเนี่ยนะคะ ที่ชาวต่างชาติเขาเรียกกันว่ามัชเมลโล่ห่อเปลือกหมากเนี่ยนะคะ ก็มีรสชาติต่างๆค่ะ เขาบอกว่ามีทั้งมะพร้าวทุเรียนแล้วก็ชามะนาวนะคะ ซึ่งเจ้าทุเรียนเนี่ยแหละเป็นที่นิยมมากๆเลย เนื่องจากว่ากลิ่นมันหอมค่ะ แล้วก็รสชาติก็เข้มข้นด้วยนะคะ แล้วหลายๆคนก็มักจะเลือกรสทุเรียนค่ะเอาไปเป็นของฝากกันนะคะ แล้วถูกกล่าวขวัญถึงในโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ว่าเป็น ขนมมัชเมลโล่ทุเรียนห่อกาบหมากนะคะ นี่เป็นอีกชื่อหนึ่งของเขานะคะ นอกจากนี้ค่ะรสมะพร้าวก็ยังหอมแล้วก็น่าลองไม่แพ้กันค่ะนี่ในเว็บเขาบอกนะ ตามรีวิวของหลายๆคนนะ เว็บไซต์นี้เขาก็เก็บรีวิวมาให้ด้วยนะ บอกว่าลูกอมชนิดนี้นะ เมื่อแกะเปลือกหมากออกเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นนะ แต่ว่ากลับไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ไม่ติดมือเห็นได้จากว่ามันสามารถเคี้ยวหนึบๆได้อีกด้วยคล้ายๆมัชเมลโล่เนาะแต่ว่าบางอันดันกรุบๆเล็กน้อยด้วยซึ่งตรงนี้แหละน่าสนใจ รสชาติของขนมแต่ละประเภทเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปนะ มีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็มีหลายยี่ห้อที่ผลิตออกมาเลย ในเว็บไซต์ค่ะยังระบุอีกนะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยหลงรักประเทศไทยมากๆ นั่นก็คืออาหารที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มากมายไปหมดอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ เขาใช้คำนี้ นอกจากจะได้เพลิดเพลินกับอาหารท้องถิ่นจานพิเศษแล้ว ผู้คนก็ยังเดินทางมาเพื่อซื้อขนมแสนพิเศษที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย มีเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถแวะซื้อไอ้เจ้ามาร์ชเมลโล่ไทยเนี่ยนะคะ และขนมไทยอีกมากมายได้ที่สนามบินก่อนจะขึ้นเครื่องกลับประเทศ คุณห้ามพลาดเลยล่ะ ซึ่งเขาก็แนะนำนะคะ ทิ้งท้ายว่าคุณห้ามพลาดเลยล่ะ อย่าลืมนะ ต้องไปลองกันให้ได้